สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ฟ้าหมดทนยายพินตั้งแต่จะฝันที่เป็นจริงแล้วเนี่ย ยายพินไปซื้อบอนมาต้นละห้าสิบบาทนะต้นเท่าเล็บนะหลายเดือนมาแล้วสามเดือนที่แล้วอะจ้ะ ที่ยายพินไป วัดหลวงพ่อแพรที่ยายพินถ่ายรูปอยู่อะคราวนั้นที่ไปค่ายบางระจันน่ะ แล้วผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่าในชุดนี้มีบอนดีๆทั้งนั้นแหละ บอนสวยๆทั้งนั้นแหละเลือกเอาไปเถอะอีหนู ลุงคิดต้นละห้าสิบบาท แล้วฝันที่เป็นจริงของยายพินก็มีจ้ะเนี่ย เห็นไหมสวยไหมเดี๋ยวยายพินหยิบให้ดูอีกนะ มันมีหลายต้นมากเลยจ้ะเนี่ย นี่ต้นหนึ่งนะไปไปดูกันอีกนะอีเนี้ยยายพินสงสัยว่าเขาจะเป็นขุนไกรนะเนี่ย อาจจะใช่นะจ๊ะอาจจะใช่ ยายพินพาดูอีกมีหลายต้นจ้ะมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยยายพินเปิดให้ดูนะเนี่ยอยู่ในเนี้ยเนี่ย ถ้ายายพินเอ่ยชื่อปุ๊บที่ต้องมีคนรู้จักท่านแน่เลยท่านผู้ใหญ่โชติจ้ะ ท่านผู้ใหญ่โชติท่านบอกว่าเลือกเอามาเถอะอีหนู บอนลุงอะมีแต่บอนดีๆทั้งนั้นแหละยายพินซื้อเมื่อสามเดือนที่แล้วอะจ้ะ สองสามเดือนที่แล้วเนี่ยใบเท่าเล็บแล้วดูตอนนี้เนี่ย ของท่านสวยมาก ท่านไม่ได้บอกว่าอันไหนต้นไหนเป็นอันไหนนะแต่ท่านได้แต่บอกว่าอีหนูเองเลือกเอามาเถอะลูกบอนลุงอะมีแต่บอนดีๆทั้งนั้นน่ะลุงผ่ารวมไว้ เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเจ๊พินจะเปิดมาให้ดูแต่ละต้นเนี่ย มีแข้งมีกาบด้วยนะเห็นไหม สวยจริงจ้ะยายพินไม่รู้ชื่อหรอกนะ มีอีกที่มีแข้งอ่ะเดี๋ยวเจ๊พินวางนี้ก่อนเนาะ โอ้ย แต่ที่ยังไม่โตก็มีนะที่ตายก็มีที่ยังไม่โตก็มี ว้ายเดี๋ยวจะพินหยิบแป๊บนึง ที่ตายก็มีที่ยังไม่โตก็มี ที่โตแล้วก็มี อุ้ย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 หกกระเมนเก๋ๆเลย นี่จ้ะ ที่ตายไปก็เยอะจ้ะที่รอดก็เยอะเนี่ยเห็นไหม อันนี้มีแข้งไหมเนี่ยอันนี้ไม่มีแข้งแต่เง่ามันใหญ่แล้วนะ สวยมากๆจ้ะ อันผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่าถ้าอยากได้บอนใบกลมๆก็เลือกใบกลมๆแต่ถ้าอยากได้บอนต้นยาวๆก็เลือกใบแหลมๆ เวลาเลือกบอนต้นเล็กๆอ่ะอันนี้ก็มีกาบอีกเห็นไหมเนี่ยมีแข้งมีกาบ ไม่รู้ชื่อหรอกเนาะรู้แต่ว่าสวยก็พอ ยายพินว่าจะรีวิวหลายวันละบอนท่านผู้ใหญ่ เดี๋ยวขอยายพินเก็บแป๊บนึงนะ แต่เนี้ยยายพินว่าน่าจะใช่ขุนไกรแน่ๆเลย วันก่อนนั้นยายพินไปเจอต้นหนึ่งโอ้โหราคายายพินจับต้องไม่ได้เลย ยายพินก็เลยมาดู บอนที่ที่ว่ายายพินซื้อมาแล้วมันเลี้ยงไม่โตเนาะมันแคะแคะแกนแกนจ้องจ่องแจงแจงยายพินก็มาทำตู้ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วจ้ะ ถึงยังที่ว่าตู้อบบอนน่ะ ตู้อบบอนคนจนน่ะที่ใครตามคลิปยายพินจะดูรู้อยู่เนี่ยเห็นไหม พอเขาฟื้นมาเขาได้อบแล้วเนี่ยเขาโตไวมากเลย ดูใบ ยายพินแน่ใจนะเขาว่าน่าจะใช่ขุนไกรนะเพราะยอนยายพินรู้จักไปดูของบ้านลุงลุงลุงจำเนียนมาเนาะลักษณะนี้เนี่ยแต่ขุนไกรจะมีป้ายป้ายอีกจ้ะ แต่มันใช่หรือเปล่ายายพินไม่รู้นะตรงนี้อย่ามายึดติดกับยายพินเรื่องชื่อบอนนะเพราะยายพินก็ไม่รู้จ้ะว่ามันชื่ออะไรกับอะไร แต่ที่มันตายเลยก็มีนะของที่ท่านผู้ใหญ่ให้มาตายเลยแล้วใหญ่เท่านี้ก็มีเนี่ยจ้ะเนี่ย สามสี่เดือนยังเท่านี้อยู่ก็ยังมีจ้ะแต่ยายพินก็แอบลุ้นอยู่น้องยังไม่ตายยายพินไม่กลัวหรอกจ้ะยายพินก็ยังสู้จ้ะ ขนาดน้องยังสู้แล้วยายพินจะไม่สู้ได้ไงเนี่ย เห็นไหม สามสี่เดือนโตเท่านี้ก็มีนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่เรียกว่าเรียกบอนเล็กๆอะบอนตัวน้อยๆน้อยๆเรียกถั่วงอกอะจ้ะ บอนถั่วงอกอะมันดีอย่างนึงอะจ้ะถ้าเขารัดแล้วรัดเลยจ้ะแต่มีนี่อีกต้นที่ยายพินอยากอวดจ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะ เห็นอยู่ข้างในอยู่หยุมๆมันนะ ชมพูพานคลองเมืองมาเดี๋ยวเอาให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้ะชมพูพานคลองเมือง บอนอีกตัวหนึ่ง บอนสมัยโบราณจ้ะมันจะ คล้ายกับไอ้นี่นะเนี่ยยายพินดูนะ คล้ายกับอะไรนะ คล้ายกับหนุมานคลองเมืองก็คล้ายจ้ะเนี่ยเห็นไหมแต่ในทรงมันสูงหรือว่ามันไอ้นี้ก็ไม่รู้ อันนี้น้องชายยายพินให้มาจ้ะวันก่อนนั้น สวยมาก ยายพินจะบอกว่า บอนโบราณเนี่ยยังไงยังไงเขาก็สวยจ้ะเนี่ยเห็นไหม ปีกี่ปีกี่ปีมันก็ไอ้นี่ไม่ไม่มีว่าจะเสื่อมคลายมนต์เสน่ห์ของเขาไปเลยนะจ๊ะดูได้เลยจ้ะเห็นไหม สวยจริง และการที่ว่าเราซื้อบอนกับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีคนเลี้ยงบอนเก่าๆอ่ะ คนเก่าๆที่เขาเล่นบอนมานานอ่ะ เราก็จะได้บอนโบราณของจริงจ้ะ เห็นไหม ของเขาสวยจริงดูยังไงมันก็ไม่เบื่อตาจ้ะ สำหรับบอนโบราณอะนะ ยายพินชอบแล้วก็หลงเสน่ห์เขาบอนใหม่เขาก็สวยจ้ะแต่ว่าบอนใหม่ไม่สวยบอนสมัยใหม่ก็สวย อันนี้มันสวยไปคนละทางกันเนาะ อันเนี้ย สวยจริงเห็นไหม แล้วนี่บอนใหม่เดี๋ยวยายพินหยิบให้ดูนะจ๊ะ เออหยิบไปดูหยิบไปดู <laughs> บอนใหม่อะไร ชายชน ชายชนนี่บอนใหม่หรือเปล่าเขาแข็งแรงดีนะบึกบืนสมเป็นผู้ชายเลยจ้ะ ไอ้ยายพินก็ยังสงสัยอีต้นนั้นอยู่ต้นแรกอ่ะมันคือชายชนหรือว่ามัน มันคือไอ้ตัวนี้แต่ว่ายายพินก็ยังสงสัยนะก็ยังมีความหวังนะเนี่ยอันนี้มันใบแหลมนะเห็นไหม เอ้ยแน่โดนอ่ะมันคอยจะโดนอย่างเงี้ยแต่อันนี้ใบเขากลม ลายเขาก็คนละลายกันเห็นไหมเพื่อนๆลายหรือดอกก็คนละลายกัน เพราะว่ายายพินเก็บมาเลี้ยงรวมกันหมดจาบอนเนี่ย เห็นไหมแต่อันนี้ใบกลมบ้องแต่อันนี้ใบใบจะยาวๆยายพินก็มีความหวังว่าเขาคงอาจจะไม่ใช่ชายชนอาจจะเป็นขุนไกรสักต้นหนึ่ง หรือไม่ใช่หรือจะเป็นชายชนยายพินก็ไม่แน่ใจแต่ทรงมันคนละทรงกันจ้ะ ยายพินซื้อบอนมาจากหลายที่นะต้นเล็กๆๆๆแล้วก็มาเลี้ยงรวมกันไว้เนี่ย ต้องลุ้นต่ออีกสักครึ่งเดือนเนาะ ถ้าอีกครึ่งเดือนเนี่ยยายพินจะรู้เลยว่าใช่อะไรเป็นอะไรแต่ดูจากลักษณะใบมันไม่ใช่แต่อันนี้มันขึ้นมันจ้ะ และอันนี้มันเป็นสีด้านๆเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ อ่ะยังไงก็ เนาะช่วยกันลุ้นช่วยกันเป็นกำลังใจให้ยายพินนะจ๊ะ แต่อีเนี้ยใช่แน่ๆนอนจ้ะชมพูพานคลองเมือง ตู้อบบอนคนจนของยายพินเห็นไหมจ๊ะเนี่ย ยายพินก็ต้องน้ำแห้งมั่งมาเปียกบ้างนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าน้ำขังตลอดนะเนี่ยยายพินปล่อยน้ำแห้งมั่งนะเขาจะได้มีโอกาสไอ้นี่ รากเขาจะได้ทำงานได้สะดวกจ้ะถ้าช่ำๆเลยยายพินว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยดีนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นพื้นไหม เห็นไหม พื้นแห้งสนิทเลยยายพินเอา ปึ๊บ ปึ๊บ ยายพินวางพื้นให้ให้ ให้เขาแห้ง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 เขาจะได้มีโอกาสรากเดินมั่ง อ่ะอึ๊บ ยังไงยายพินก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะมาดูตู้บอนยายพินว่า วิธีการใส่น้ำจะใส่ยังไงกันบ้างสำหรับเด็กใหม่นะจ๊ะ ยายพินไม่ได้เก่งนะ ข้อสำคัญยายพินไม่ได้เก่งแค่ ลองเรียนรู้ไปเรื่อยๆอันไหนที่มีน้ำขังตลอดแฉะๆอ่ะมันจะไม่ค่อยโตจ้ะแล้วที่มันหายเนี่ยหอยมันเข้าไปกินจ้ะ เช้ายายพินจับหอยได้ทุกวันเลยวันละตัวสองตัว ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด จ้ะเห็นไหม สวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เพื่อนๆทั้งหลาย